มีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนลายต่อของช่างเมืองยุคต้นครับคุณผู้ชมเล่มเนี้ยผมบอกเลยว่าน่าจะราคาดีที่สุดละตั้งแต่ผมเคยปล่อยเช่าบูชามาในงานของช่างเมืองนะครับคือถ้าเกิดใครได้ฟังคลิปวิดีโอที่ผมเคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับราคามีดแต่ละยุคของหลวงพ่อบุญมีให้ฟังเนี่ยจะทราบว่ามีดหมอที่เป็นยุคต้นแบบนี้เนี่ยราคาจะ หนึ่งหมื่น บาทแบบอัพๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเล่มเนี้ยราคาดีมากต่ำกว่าหมื่นด้วยนะครับแถมที่สำคัญก็คือระดับแบบสวยแชมป์นะครับดีกรีที่หนึ่งแบบนี้เนาะนะแล้วที่สำคัญก็คือเล่มนี้เนี่ยนะครับผมได้มาโดยการที่พี่สาธิตเนี่ยนะครับได้เอาเล่มนี้มาแลกกับสากของหลวงพ่อบุญมีผมไปซึ่งเป็นสากใหญ่นะตอนนั้นก็ราคา เก้าพันห้าร้อย เหมือนกันซึ่งผมบอกพี่เขาว่าเนี่ยพี่ช่วงเนี้ยมีดหมอหลวงพ่อบุญมีของช่างเมืองเนี่ยนะผมอาจจะปล่อยได้ราคาที่ไม่สูงมากนะครับพี่เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมปล่อยเท่าราคาของสากที่ผมให้พี่ไปเลยนะเพราะว่าอันเนี้ยถ้าจะมาติดมือนานๆเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะครับผมก็ทำตามที่พี่เขาพูดไว้หลังบ้านพูดแบบไหนหน้าบ้านผมก็พูดแบบนั้นแล้วก็เล่มนี้นะครับมีลูกค้าปิดไปแล้วด้วยถามว่าทำไมผมยังกล้าพูดได้กล้าออกมาทำคลิปวิดีโอแบบนี้ได้ครับเพราะว่าผมมีความเป็นลูกผู้ชายมากพอนะครับคำไหนคำนั้นนะโอเคแล้วมาดูกันครับว่าสวยแค่ไหนยังไงไปรับชม อ่ะคุณผู้ชมครับก็สำหรับเล่มนี้เนี่ยผ่านการประกวดมาแล้วนะครับนะซึ่งพี่สาธิตเนี่ยเป็นลูกค้าของผมเองนำไปประกวดมาแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งมานั่นเองนะครับตัวด้ามเนี่ยเป็นด้ามไม้โมกซึ่งไม้โมกเนี่ยมันจะมีความแบบน้ำหนักเบากว่าในด้ามที่เป็นไม้พวกไม้มะค่าพวกไม้ประดู่อะไรแบบนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะเบากว่าเยอะมากนะครับแต่ว่า คือสวยเมื่อก่อนตอนทำใหม่ๆเนี่ยตัวไม้โมกเนี่ยมันจะมีความแบบอารามเหมือนคล้ายๆกับงาเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เนาะนะก็เลยนิยมมากเมื่อก่อนนี้นะครับแล้วก็บริเวณตรงกลั่นเนี่ยจะเป็นดีบุกนะครับแบบชัดเจนนะเป็น หลอดดีบุกนะครับ แล้วก็บริเวณตรงเชือกต่างๆเก่าเดิมดีนะครับต้องแยกออกก่อนนะครับว่าเก่ากับสกปรกนี่ไม่เหมือนกันนะบางคนแบบดูคร่ำครึเลยแต่ว่ามันเป็นคราบฝุ่นคราบใครเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับความเก่ากับความสกปรกต้องแยกออกจากกันนะนะครับแต่ที่บอกว่าเก่านี่คือยังไงบ้างครับถ้าศึกษาข้อมูลของหลวงพ่อบุญมีในยุคต้นเนี่ยนะครับจะทราบว่าท่านได้ใช้วัสดุอุปกรณ์พื้นถิ่นเลยครับที่มีอยู่เนี่ยเอามาใช้ในการทำมีดเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนและประหยัดงบประมาณจะสังเกตได้ว่าบริเวณแหนรัดนะครับจะมีความแปลกๆนิดนึงคือจะมีลักษณะเป็นคลื่นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัวบริเวณข้างกระป๋อง กระป๋องนมนะฮะ เป็นกระป๋องนมตาหมีที่เมื่อก่อนมันจะมีส่วนผสมของดีบุกนะครับเนี่ยนะก็มาทำเป็นชุดแม่รัดตรงนี้แล้วก็ตีพับเป็นแบบสอดนะครับ เนี่ยนะไม่สามารถทำเป็นวงได้เพราะว่าต้องตัดออกมาก่อนแล้วทำให้ขนาดพอดีแล้วก็ตัดแล้วก็ตีพับนะครับแล้วก็ขัดเก็บมุมให้เรียบร้อยไม่งั้นมันจะคมนะครับ เนี่ยแหละที่บอกว่าเก่ากับ สกปรกคนละเรื่องกันนะครับส่วนตัวเชือกเองก็มีความแบบเดิมเลยนะครับเดิมแล้วก็ เรียบร้อยดีนะครับไม่ได้มีส่วนไหนที่หลุดหายไปเลยนะครับในส่วนของเชือกนะ นะคิดว่าถ้าจะมีจุดหนึ่งที่หลุดก็คือบริเวณตรงนี้นะครับจริงๆมันจะมีอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับแต่แต่ว่าน่าจะขาดไปแล้วก็เขาตัดเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนาะนะครับตรงนี้ก็แผ่น กระป๋องนมนะครับเป็นกระป๋องนมที่หลวงพ่อท่านใช้เสร็จปั๊บเหลือก็เอามาทำเป็นปลอกมีดนะครับนะทีนี้บริเวณใบมีดเนี่ยโอ้โหเป็นเหล็กดำครับ เหล็กดำแบบนี้เนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ายุคก่อนปีสองสี่เก้าศูนย์คิดว่าน่าจะแน่ๆแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเป็นกระบวนการผ่านความร้อน เนี่ยครับ สวยๆเลยนะต่อปีกาด้านบนด้วยนะครับเนี่ยนะเป็นหัวใจพระรัตนตรัยนะครับแก้วสามประการมะอาอุนะครับ นี่และอุดด้วยอุณารมฐานด้านใต้เป็นฐานพระพุทธนะครับอิสวาสุครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น แบบคาถาพระเจ้าอมโลกนะครับ คาถาพระเจ้าห้าพระองค์กำกับอีกทีพลิกดวงชะตานะครับแล้วก็จะมีพระนารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพด้านล่างนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นกระบององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เป็นร่องเลือดนั่นแหละเขาตีเป็นร่องเลือดนะครับแต่ว่าอนุมานเป็นกระบององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ตรงปลายจะเป็นพวงหางกระรอกและอุดด้วยอุณารมกันพระคาถาไหลออกจากมีดอีกทีนะครับเป็นไซส์ขนาดที่มาตรฐานโคตรๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่า ได้ เก้าพันห้าร้อย นะครับเล่มนี้จบไปแล้วนะปิดไปแล้วนะครับ รับปากตามพี่สาธิตยังไงทำแบบนั้นตลอดนะครับไม่มีการบิดพลิ้วครับแต่กำไรใครก็อยากได้ครับกำไรใครก็อยากได้แต่ความเป็นคนมันต้องมาก่อนนะครับผม พูดแล้วไม่คืนคำนะครับมันคือสิ่งที่ผมยึดมาโดยตลอดนะครับผมขอเป็นสิริมงคลกับลูกค้าด้วยนะครับ